สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศตอนสายๆ 10 โมงแล้ว 10 โมงกว่า สังเกตเบิ่งท้องฟ้ามื้อนี้พี่น้อง แทบสิบ่มีเมฆ แดดจัด เหมาะกับการเกี่ยวข้าว มื้อนี้ก็พากันเกี่ยวข้าวเนาะ นาลุงเริญ ก็พากันเกี่ยวอยู่ฝั่งนั่น แต่ว่าลุงเริญน่ะเพิ่นมาตัดข้าวอยู่ฝั่งนี่เนาะ ที่เพิ่นมาเฮ็ดนายายรวยน่ะพี่น้อง นายายรวยหลังจากที่ทิ้งร้างมาหลายปี แม่นเบิดได้แถวนี้พี่น้องนี่ นายายรวย ป่านี่ก็แม่น นี่ แถวละแวกนี่ แล้วก็ขึ้นข้ามป่าไปฝั่งนั่น ที่อำมาลามาเฮ็ดหลายปีก่อนอยู่ฝั่งนั่น ข้ามฮ่องไปฝั่งนั่น แต่ว่าปีนี้ก็บ่ได้เฮ็ด ปีที่แล้วก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ แต่ว่าปีนี้ลุงเริญเพิ่นมาเฮ็ดฝั่งนี้ เดิมทีแล้วนามันปล่อยทิ้งร้างมาหลายปีเนาะ เป็น 10 ปีละ 10 กว่าปี มันแทบสิบ่มีไฮ่นา มันกลายเป็นเดิ่นเปล่าๆ หม่องเลี้ยงงัวเขาเจ้า ปีนี้ลุงเริญเพิ่นก็เลยลงทุนจ้างรถไถเขาเจ้ามาเฮ็ดเป็นไฮ่เนี่ย ใหญ่ๆ เนี่ย เฮ็ดไฮ่ใหญ่ เพิ่นก็ลงทุนไป 3,000 บาทเนาะ ให้เขาเจ้าไถนาให้ 4 ไฮ่ นี่ เพิ่นมาตัดตั้งแต่ก่อนมื้อนั่น เมื่อวานนี่ก็ฝนตกก็เลยบ่ได้มาตัดอีก นี่ เพิ่นมาตัดผู้เดียว เพิ่นอยู่ท่งฝั่งนี้ ใส่เครื่องตัดหญ้าตัดเนี่ย แต่ว่าตัดมื้อก่อนมันก็เริ่มแห้งแล้ว มื้อนี้เป็นมื้อที่สาม แต่ว่าข้าวก็บ่ฮู้ว่าสิได้จักสอบ ก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะ ตอนแรกน่ะเพิ่นมาเฮ็ดนา 5 ไฮ่ มาดำจ้างให้คนงานมาดำให้ 5 ไฮ่ บาดทีนี้กล้าเหลือ และเพิ่นก็แล้วก่อนหมู่แหน่ เพิ่นก็เลยมาดำเพิ่มอีก 3-4 ไฮ่ลงไป อันนี้ข้าวตัดเด้ บ่ได้เกี่ยว นี่แหละตั้งแต่ไฮ่ผุ้นลงมาเนี่ย 3 ไฮ่ 4 ไฮ่ 4 ไฮ่นี่ และที่เหลือเพิ่นมาดำเองเพิ่นเนาะ วันนี้จะพามาดูลุงเริญ ว่าใกล้จะเสร็จหรือยัง เมื่อวานเนี่ยตื่นมาเพิ่นก็ลงมา เอามาตัดแต่เช้าเด้ มาตัดได้ครึ่งไฮ่ พอ 7 โมงกว่า เพราะว่าฝนตก เพิ่นก็เลยเมือ บ่ได้ตัดซ้ำ อันนี้เพิ่นตัด ยังเหลือนาสามไฮ่ ไฮ่นี่กับสองไฮ่น้อยนั่นเนาะ นี่ข้าวพี่น้อง ถามว่ามันงามบ่ มันก็ธรรมดา บ่ถึงกับว่าขี้ร้าย บ่ถึงกับว่างาม นี่ อันนี้ไฮ่ที่ห้า เหลือสามไฮ่น้อย ยังเหลืออีกสามไฮ่น้อยเนี่ย เนาะ บ่าวหมีก็บ่ค่อยได้มาฝั่งนี้ แต่มื้อนี้คือสิแล้ว ยังเหลืออยู่สามไฮ่น้อย ใส่เครื่องตัดเอาก็ไวอยู่ อยู่พุ้นก็หลายคนซอยเกี่ยว อยู่พี้เพิ่นมาตัดคนเดียวเพิ่น แต่ก็สิได้หลายสอบอยู่ อยู่พี้เนาะ ซื้อน้ำจากร้านสาวแสงมา เย็นๆ มันต้องตัดเป็นแถวไป นี่ อันนี้เพิ่นมาตัดแต่เช้าแล้ว พุ้นเพิ่นตัดตั้งแต่พุ้นแม่นเบิดเด้พี่น้อง อันที่เห็นอยู่นั่น เนาะ มาตัดผู้เดียว ถ้าสองเครื่องก็คือสิแล้วไวอยู่ ข้าวมันก็เริ่มก้อยไปแล้วเนาะ มันสุก มันก็สิตัดยากเด้ คันมันล้ม มันต้องตัดตอนที่มันเป็นๆ
สบายดีพี่น้อง ตัดอีกแล้วมื้อนี้รอบหนึ่ง
แล้วบ่มื้อนี้
ทางเบิ่งบ่คือปานใด
อายา ยังเหลืออีกสามไฮ่น่ะ สิบ่แล้วบ่
ฝนลอยเขาลอยเขาเลยสวยเลย
เป็นตาได้ข้าว เป็นตาคุ้มอยู่บ่ ลงทุน 3,000 นี่น่ะ
โอ้ ทางเบิ่งพี่น้อง
เดี๋ยวรอสรุปตอนที่อันผู้แหละบัดปั้นข้าว แต่อันนี้เพิ่นมาปั้นคันแทนาอีกเด้อนี่ ปีหน้าสิมาเฮ็ดบ่นี่ หึ คันได้ป้านไว้แล้วต้องได้เฮ็ด คันบ่เฮ็ดแล้ว เขาเจ้ามาเลี้ยงงัว ผูกงัว ผูกควายใส่แล้วทีนี้มันสิบ่มีคันเนาะ อ่ะ เลือกเอา โอวัลตินกับชานม ถือข้าวมากินบ่มื้อนี้
ใจขอบใจ เอฟซีเลี้ยง
ฮะ
ถือข้าวมากินพี่น้อง
เอา แสดงว่าบ่ได้กลับกินข้าวเที่ยง บ่ เพิ่นย้านบ่แล้ว
บ่ได้กลับ
ยายมากำลังอันขึ้นไปเฮ็ดกิน เพิ่นสิต้มเป็ดบ่
เสร็จแล้วบ่มื้อนี้
เคิ่งในไสเขาไปสามกลุ่มผมมื้อนี้ ยายรุ่นกับฟ้าว ย้านฝนตก เพิ่นก็ไปฟ้าวไปเกี่ยวของเพิ่นเนาะ ยายรุ่น พ่อใหญ่สร้าง สาววัน น้องเหมย เกี่ยวของยายรุ่น บ่าวอ้อยกับพ่อน้องเหมยน่ะไปมัดข้าวของเจแหล่ ทางนั้นก็ฟ้าวมัดคือกัน
ย้านฝนมา พบ
ที่มาเกี่ยวซอยยายมาก็มีอำมาลา ยายรวย แม่น้องเหมย ยายบุญ
ทางนั้นก็บ่เฮิงดอก แล้วตัวนี้ก็ตัดพุ่นเนาะ
บ่คันแม่นหลายคนก็สิแล้ว มื้อวานปะดันฝนตก แท้จริงมื้อวานนี่ผู้ใดก็ว่าง ว่าสิมาเกี่ยวข้าว เพราะว่าฝนตก ก็เลยบ่ได้เกี่ยวข้าว หยุดไปอีกมื้อ มื้อนี้แดดก็เลยได้โอกาสเนาะ ฟ้าวเกี่ยว
บ่ทันมัดง่ายดอก ตัดแล้วซะก่อน
ถ้ามัดเทื่อเดียวบ่
มัดก็มัดมื้ออื่น มัดเทิงตัวนี้
ทางพุ่นน่ะสองมื้อแล้วเนาะ
แม่น ฝนห้ำนะเมื่อวานนี่ บ่อยากแห้งคักปานใดดอก
สรุปอันที่เพิ่นตัดตั้งแต่มื้อก่อนเพิ่นสิมัดมื้ออื่น และซุมนี้ก็สิมัดอีกประมาณมื้อฮือเนาะ
ก็ยังมันสวยลงเลยพี่น้องเอ้ย
ยังเหลือแต่ไฮ่น้อย
แม่น มื้อแลงนี่อาจสิแล้วอยู่
อันนี้เพิ่นมาดำเพิ่มเด้พี่น้อง แต่เพิ่นมาป่านคันไว้แถวนี้ แต่กี้นะ สมัยแต่กี้นะก็เฮ็ดนา บ่าวหมีก็ได้มาเฮ็ดฝั่งนี้อยู่ และทีนี้หลังๆมาก็บ่มีคนเฮ็ด ไปทำงานกรุงเทพฯเบิด แล้วก็ปล่อยร้างมาเป็น 10 กว่าปีแล้ว เมื่อก่อนก็มีเถียงนาอยู่นี่แหละ พากันมาอยู่นี่ มาเฮ็ดเนาะ บาดนี้ไฮ่นาบ่ได้เฮ็ดหลายปีแล้ว บาดทีนี้เขาเจ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายใส่แล้ว ทีนี้มันก็บ่มีฮอดคันแทนา และปีนี้ลุงเลินก็มาป้านเพิ่ม พังเบิ่งปีหน้าเพิ่นสิได้เฮ็ดเพิ่มอีกบ่
รอเบิ่งปีหน้าพี่น้อง ถ้ามันมาน
อุตส่าห์ลงทุนอัน จ้างรถเขาเจ้ามาเบิก
แม่น ฝั่งข้างนั้นปล่อยให้อำมาลาเฮ็ดซะ
บ่ได้เฮ็ดมาปี 2 ปีได้คันมาหายกันแล้ว <laughs> ตอนแรกก็บ่ได้เฮ็ดหลายปี อำมาลาก็จ้างเขาเจ้าป้านคันแทนา แล้วก็มาเฮ็ด 2 ปี แล้วก็บ่ได้เฮ็ดอีกแล้ว ฝั่งนั้นน่ะข้าวมันบ่ค่อยงาม ก็เลยบ่ค่อยเฮ็ดเนาะ
หลายคือกันนะพี่น้อง ฝั่งนั้นก็ได้
บ่ได้อึดนาเฮ็ดพี่น้อง นาน่ะหลายโพด แถวนี้เนี่ยแม่นเบิดของยายรวยนี่ เพิ่นซื้อที่ไว้เนาะ ตั้งแต่สมัยอันเพิ่นไปทำงานกรุงเทพฯ ตั้งแต่ 20 ปีที่แล้ว ก็บักกว้างๆได้ขึ้นไปฮอดป่าฝั่งนั้น เพิ่นซื้อแสนกว่า
อยู่ดีมีแฮง ลางเทื่อก็สิเฮ็ดลงไปฮอดว่าพุ้นละ ไม้ต้นใหญ่พุ้นละ
แต่ว่าตอนดำนะมันกะ คันจ้างคนงานมันก็ไวเนาะ คันลำพังเฮ็ดสองเฒ่ามันก็บ่ไหวอะ
คันได้คนงานก็
แต่ว่าปีนี้เพิ่นก็จ้างคนงานสี่ห้าคนเนาะ ก็ไวอยู่ ก็แล้วก่อนหมู่ เพิ่นก็เริ่มเฮ็ดฝั่งนี้
เขาเจ้ามาดำให้ก็ 2 วันนี่ คนห้าคนหกเจ็ดทั้งเจ้าของ
ปีหน้าเพิ่นเลยว่าสิเฮ็ดเพิ่มอีก มีแผนการ ดีกว่าปล่อยที่มันทิ้งร้างเนาะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งที่ก็เป็นของเจ้าของจังซี่ บ่ต้องเช่า บ่ต้องอิหยังจังซี่เนาะ
ฟื้นฟูไว้ คันไฮ่คันนามันก็เบิด คันบ่เฮ็ดมีโอกาส
คันปาปีหนึ่ง 2 ปีบ่ได้เฮ็ดแล้วก็คือคันแทนาหายหมด สรุปเพิ่นบ่ได้กลับ เพิ่นถือข้าวมากิน เพราะว่าคร้านเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ เมื่อกินข้าวเที่ยง เพิ่นกินข้าวเที่ยงแล้วเพิ่นมา เพิ่นถือข้าวมากิน
คือกันเด้อพี่น้อง พุ้นละ ชุดคง
แต่ว่าส่วนใหญ่อันนาฝั่งนี้นะเขาเจ้าบ่ค่อยเฮ็ดเนาะ อันนาติดกันนี่กะ เขาเจ้ากะปล่อยทิ้งร้างมาหลายปีแล้ว เป็นนาเหื้อ สองท่งผู้ใดติดกันแถวนี้ เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดเบิด แม่นเบิดสามท่งพุ้นน่ะเนาะ แต่ว่านาต่อกันทางนี้นะเขาเจ้าก็เฮ็ดอยู่ ที่ของยายรวยบ่แม่นแคบๆ เด้ ป่าตรงนี้เนี่ยแม่นเบิด แต่กี้น่ะมันเป็นไฮ่นาขึ้นไปฮอดพุ้นละ ฮอดป่า แต่บ่ได้เฮ็ดเนาะ สมัยแต่กี้น่ะคนอยู่ครบก็เลยได้เฮ็ด บ่าวหมีก็มาเฮ็ดหลายปีอยู่สมัยแต่กี้ นี่ แถวเนี่ยแม่นเบิดได้เดินเนี่ย เป็นไฮ่นาเบิดเนาะ แล้วก็ป่าข้ามห้วยไปฝั่งนั้นอีก ที่อำมาลาเฮ็ดแต่ละปีอะ ปล่อยทิ้งร้างมาเป็น 10 กว่าปี หางก็สิกลับไปเฮ็ดอีกรอบ เดี๋ยวรอลุ้นว่าสิได้เข้าจักสอบเนาะ
คันเกี่ยวเองอาจสิหลายมื้ออยู่พี่น้อง คันบ่เครื่องตัดนะ บ่ต่ำกว่าอยากเพราะว่าอาทิตย์พุ้นแหละ
มันไฮ่ใหญ่
สองคนน่ะ
แต่ว่าข้าวบ่ค่อยงามปานใด แต่มันไฮ่ใหญ่ ได้พอ 50 สอบอยู่บ่นี่ คือสิบ่ได้บ่
บ่ฮอดดอก
เนาะ ประมาณ 30 กว่านี่แหละ คิดว่าเด้
ข้าวมันบาง
40 ก็ว่ายากอยู่ เดี๋ยวรอลุ้น ถ้าได้ต่ำกว่า 30 นี่ข้อยว่าขาดทุนนะ พอลงทุนจ้างรถเบิกที่เนี่ยก็ลงทุนจ้างคนงานดำนาพร้อม ดีแต่มาเกี่ยวเองตัดเอง ส่วนใหญ่น่ะเกี่ยวข้าวน่ะบ่ค่อยได้จ้างดอกพี่น้อง เพราะว่ามันแบบบ่ได้รีบบ่ได้ฟ้าว เฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะ ถ้าเป็นดำนาน่ะมันแบบฟ้าวนำฝนฟ้าวนำน้ำมากกว่า แต่ว่าเกี่ยวข้าวบ่มีเจ้าได้จ้างเนาะ บ่ว่าสิเป็นครอบครัวบ่าวหมี ครอบครัวยายรุ่นจั่งซี้ล่ะ ก็บ่ได้จ้าง เกี่ยวกันเองแล้วก็อาศัยซอยกันเนาะ ผู้ใดแล้วแล้วก็เกี่ยวซอยกัน ผู้ใดว่างก็เกี่ยวซอยกันจั่งซี้นะ ฝั่งนี้นะเงียบ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาเจ้าบ่ค่อยได้เฮ็ดนา มันเป็นที่ว่างเปล่า ก็ไกลกันเติบเด้ จากฝั่งนั้นมาฝั่งนี้เนาะ เป็นแบบกิโลพุ้นล่ะ ถ้าว่าย่างไปทางนี้ก็บ่ไกลเนาะ ก็เคยย่างมาหาเห็ดอยู่ ถ้าแต่นี้ไปหานาบ่าวหมีหม่องโตงนี่ก็บ่ไกล ข้ามไปสองท่ง มื้อนี้แดดคักเนาะ แดดลมพร้อม
คือสิแห้งไวอยู่
เขาเจ้าบ่กี่มื้อพายุสิมาอีกรอบพะนะ อันนี้ขอเวลาแค่ 2 วัน มื้ออื่นก็มัดซุมอันเกี่ยวก่อน และอีมื้อต่อไปก็มัดตัวนี้ คันฝนบ่ตกเด้
พวกเกี่ยวมื้อนี้อีก มื้ออื่นก็ยังฮื้อบ่ได้ ก็บ่แห้ง
อย่าเว้าหลาย มื้อวานพากันฮื้อข้าวนะ ฝนตกตอนเช้า ตอนสายๆ พากันมัด ฮอดบ่แห้งเด้ ปั่นข้าวนี่ยังเปียกอยู่
ยากเวลาเด้ ปล่อยมันบ่ได้
แต่ว่าป่าไม้กุงก็หลายนะยายรวยนี่ ที่ว่าเฮ็ดเฮือนบ่าวหมีก็มาเอานั่นนี่แหละพี่น้อง โครงไม้นะมาตัดอยู่นายายรวย ไม้กุงเด้ ที่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็มาเอาไม้กุงจ้างเขาเลื่อยอยู่นี่ ไม้เนาะ ไม้กุงหลาย ต้นใหญ่อยู่ เครื่องตัดข้าวหรือว่าเครื่องตัดหญ้ามันใช้น้ำมันเบนซินเนาะ เติมน้ำมัน แต่ว่าฝั่งเนี่ยมีฮ่มไม้หลาย
ป่าเห็ดเนี่ย มีป่าเห็ดแล้ว
เดี๋ยวตัดอีกรอบ เพราะว่าตอนนี้ก็สายแล้ว สิ 11 โมงแล้วเนาะ เพิ่นถือข้าวมากินพร้อม อาศัยแบบว่าสิให้มันแล้วมื้อนี้ ยังเหลืออยู่ 3 ไฮ่ 4 ไฮ่นี่ คันแม่นเกี่ยวก็สิหลายมื้อ แต่เพิ่นใช้เครื่องตัดเนาะ นั่นแหละพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ สิเมืออันเฮ็ดกินซอยยายมาก่อน เพราะว่าเพิ่นสิต้มเป็ดมื้อนี้เนาะ เพิ่นเฮ็ดกับข้าวผู้เดียวเพิ่น มื้อนี้ก็มีเวลาก็เลยพามาแวะเบิ่งลุงเลินเพิ่น ว่าเพิ่นสิแล้วบ่มื้อนี้ เพิ่นว่าสิเหมาให้มันแล้วอยู่ ยังเหลืออยู่สามไฮ่ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี